ดินมากกว่า
เดินเก็บขยะไปด้วย
ใช่แต่ว่าไม่ได้นับเลยน่าจะได้หลายหลายร้อยชิ้น
หลายชิ้นเต็มตะกร้าเลย
ครับเต็มตะกร้านะครับ
เดี๋ยวต้องให้พี่เขาเปิดให้
ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่พะเยานะครับแต่แค่อยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าจังหวัดพะเยาเป็นจังหวัดที่แบบน่ารักมาก
สวยมากเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ
สวย มากๆใช่ครับ แล้วผมก็เพิ่งเข้าใจคำว่ากวานพะเยานะแบบกวานน่ะผมผม
อืม
ตอนแรกผมเข้าใจว่าแบบกวานคือบึง
อืม
แต่จริงๆแล้วกวานคือคล้ายๆกับทะเลสาบน้ำจืดอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ข้างหน้าผมไม่ต้องสงสัยครับว่าเป็นใครนี่ครับ
อืม
มือกีตาร์ครับ Sun the Dust นะครับ
นี่ครับถอยเลยครับผม
เดอะดักแขวกแขวก
ถอย
เมื่อกี้เราเพิ่งไปแวะที่วัดร่องขุ่นมานะครับ
เข้าไปก่อนได้พี่
ที่เชียงรายตอนนี้เราอยู่เชียงรายแล้ว
ใช่ซึ่ง ใช่แม่ผมแบบ happy มากนะครับแล้วก็อุดหนุนผ้าพื้นเมืองไปแบบ
ใช่อันนี้น่าจะเป็นใยกัญชงสวย
เต็ม steam ใช่นี่นี่ผมก็ซื้อด้วยนะครับของผมเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวกางให้
ถ้าใครเป็นแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย น่าจะต้องชอบเสื้อตัวนี้นะครับผมซื้อมานะครับ
อืม
นี่ครับ เป็นศิลปินชาวเหนือนะครับที่เป็นคน
สวยมาก
ออกแบบให้
อยู่จังหวัดแพร่คนทำอยู่จังหวัดแพร่
ใช่ครับ ครับซื้อมาในราคา
งามขนาด
เอออย่ารู้ราคาเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้เราเข้าผิดร้านนะครับ
หมุดผิดนะครับ
ครับนี่ครับ
ไม่แล้วหมุดหมุดถูกไหมครับ
คุณ คุณพี่ครับทักทายแฟนๆนะครับนี่ครับ
ก็มันอยู่ตรงนี้ครับพี่
หมดคืออันไหนนะคะ
แต่ผมไม่เห็นร้านเลยนะ
อ๋อพี่พี่ซันลงไปถามให้ได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูให้ดีกว่า
อ้าว
ครับ
โอ้โอโอ้โอ
น้ำเงี้ยวหม้อดินนะครับ
น้
ครับเดี๋ยวซันทั้งหน่อยโดนตีนะครับไปมาแวะร้านเขาแต่ว่าไม่กินร้านเขามาถามหาร้านอื่น นะครับ
ำไม่เราหลงแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรครับซันตัวใหญ่ฮะ
ไม่อยากเล่าเรื่องกวานพะเยาต่อ
อ่าเรื่องกวานพะเยายังไงครับ
อืมเรื่องกวานพะเยาคือสวยมากคือเมื่อวานตอนที่วิ่งกลับมาแล้วเรากลับมาเจอตรงกวานแล้วแบบพระอาทิตย์ตกพอดีอ่ะ
อืม
นิชาแบบวิ่งหยุดถ่ายรูปตลอดทางเลยเพราะว่าสวยมากๆสวยแบบมากๆรู้สึกว่ามีความสุขมากๆตอนที่วิ่งแบบ สวยอ่ะมันเป็นเงาภูเขาข้างหลังด้วย
มาแวะแพร่บ้างเนอะอุดหนุนหม้อห้อมกับมัดย้อมสวยๆได้ครับ
ได้เจ้า
ได้เลยถ้ามีโอกาสก็จะไปแวะที่แพร่นะครับ Hello แฟนๆ from Cambodia How are you ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะครับ ซึ่งอธิบายต่อนะครับกวานเนี่ยก็คือเป็นคล้ายๆกับทะเลสาบน้ำจืดนะครับใหญ่มากนะ
อืม
เห็นผมก็ยังทักขึ้นมาว่าโอ้โหต้อง
เห็นภูเขาอีกฝั่งเลยอ่ะ
ต้องมีพญานาคแน่เลยครับ
มี
อืม
แล้วก็คอน confirm โดยแม่น้อยนะครับว่ามีแน่นอน
จริงๆมีจริงๆมีเมื่อเช้าแม่ตักบาตรใส่บาตรแม่ก็ได้ไหว้ท่าน
พะเยาหวานมากพะเยาหวานมาก
อ๋อ
ครับขอบทานข้าวยังคะ ยังไม่ได้ทานนะครับตอนนี้กำลัง
เนี่ย หลงอยู่
กำลังหลงหาร้านอยู่แล้ว
พี่ซันมาแล้ว
กินร้านนี้เลยไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผู้จัดการผมก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้นะครับต้องกินพวกแบบอะไรนะมาภาคเหนือต้องกินน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมเส้นนี่นะครับแม่ยุ้ยนะครับ กินป้าอีทนะครับ
หมดแล้วอ่ะ
ข้าวกันจิ้นมีอยู่เนอะ
ข้าวกันจิ้น
ข้าวกันจิ้นมีอยู่เนอะ
กัน
หมดแล้วไปร้านไหนเรา
เจ้า หมดแล้วค่ะนี่นะครับอดกินนะครับ
อ่างั้นเราต้องหา แนะนำในเชียงรายแล้วแหละ
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะให้น้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวป้าสุกเขาบอก
หนูว่า
เขาเขาไม่กินในร้าน
ไม่เป็นไรเราไปร้านดีกว่าไปร้านเลยนะ
น้ำเงี้ยวป้าสุกเขาบอกว่าเขาไม่ให้กินในร้านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวยี่โทรถาม
ผมว่าเดี๋ยวเราหา
พี่
ไม่ไม่ไม่แต่มันจะไม่
พี่ซันขา เราหาที่จอดแป๊บหนึ่งขอ search Google เอาโทรศัพท์มา
เออขอขอโทรหา
ร้านชีวิตธรรมดาค่ะคาเฟ่น่ารักบรรยากาศดีๆนะครับมีคนแนะนำมา
มีคนแนะนำร้านชีวิตธรรมดา
แล้วก็มีคนแนะนำร้านน้ำเงี้ยวป้าสุกกันมาเยอะมากนะครับ
แต่ไม่ให้นั่งค่ะ
แต่เขา
ต้องต้องบอกก่อน
เขาไม่นั่งที่ร้าน
เราไปยืนกินกันได้
ว่า
โทรหาน้าโอแป๊บหนึ่ง
ไหมล่ะ
น้ำเงี้ยวป้าสุกอ่ะเขา
น้ำเงี้ยวป้าสุก
ไม่ให้นั่งกินเราก็เลยต้องหาที่อื่นมีที่อื่นแนะนำไหม
แป๊บหนึ่งนะคะ เราไม่ต้องกินน้ำเงี้ยวก็ได้
ริมน้ำกกนะครับโอ้โหหลายคนแนะนำกันมาเยอะมากนะครับ
อุ้ยชีวิต ชีวิตธรรมดาสักสิบนาทีเองไปไหม
ไหนไหนขอลองดู
มีอาหารเป็นอาหารอะไรอ่ะคนที่แนะนำ
ไม่ชีวิตธรรมดาที่เราเคยไปแม่จำได้ไหมที่เป็นร้านที่ต้นไม้เยอะๆสวย
ไปก็ได้ไปเถอะไป
อ๋อ อ่ะไปเลยไปไปเลย
อ่ะป่ะ
เออ
อ่ะฝากส่งให้ Google Map
ครับ ไปร้านไหนก็ยินดีที่จะไปกินทั้งนั้นนะครับ
เราตามเราติดเราตาม follower บอกมาเลยนะเนี่ย
โอ้ประทับใจจริงๆนะครับประทับใจภาคเหนือมากๆนะครับสำหรับรอบนี้คือผมเป็นครั้งแรก
เราไม่ลง
เป็นเป็นจังหวัดที่วงเราไม่เคยมาเล่นคอนเสิร์ตที่พะเยานะครับแต่ว่า มาในครั้งนี้คือแบบบ้านเมืองแบบน่ารักสะอาดแล้วผู้คนก็น่ารักมากนะครับกวานพะเยา
อ๋อเป็นร้านอย่างนี้
สวยมาก นะครับ
ร้านชีวิตธรรมดา
Hi from Malaysia
ทำไมเหมือนเคยมาเลย
Nice to meet you Malaysia
โอ้ร้านน่ารักมาก
พี่ไม่เคยมาแล้วเหรอร้าน
ชีวิตธรรมดาวิวไม่ธรรมดาค่ะนี่ครับแนะนำมา
นี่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 
ๆธรรมดาร้านที่ต้นไม้สวย
สวยมาก
เขาบอกว่ากินในรถเลยค่ะ
ใช่เหมือนเคยไป
จะเป็นร้านอาหาร
สวัสดีนะครับทุกคนก็
ฝรั่ง
ก็อยากจะ
เรามีเวลาสองชั่วโมง
ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะแบบน่ารักมากแล้วก็ดูแลจังหวัดช่วยกันดูแลจังหวัดช่วยกันดูแลบ้านเมืองของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะครับถ้ามีโอกาสจะจะแวะมาอีกนะครับ
น้ำเงี้ยวมีร้านน้ำเงี้ยวแนะนำไหม
ร้านสรุงคำค่ะพี่โน่ต้องมาจริงๆอาหารอร่อยมาก
เออใช่ใช่ใช่ สลุงคำอ่ะก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่
Hi from Indonesia นะครับ
ป้าสุเขาไม่ให้นั่งกิน
สลุงคำ
พี่นิชาจะมีละครอีกเมื่อไหร่คะ
พี่นิชา
สิ้นเดือน
พี่นิชาบอกว่าสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจนะครับ
ป้าอะไรนะ
อันนี้ผมเติมเองนะครับ ครับเอาละทุกคนเดี๋ยวผมคงจะต้องไป
หาร้านกิน
หาร้านทานข้าวก่อน
พี่มิวบอกว่าน้ำเงี้ยวต้นตะขบอร่อย
นะครับ
ฮะ
กับพี่แบบนี้
เอาเอา
โอเค
พี่ว่า
อย่าลืมซื้อหมูยอสุจินด้วยนะคะ
พี่ว่าเอาร้านที่มันนั่งได้นานๆ
โอเคโอเคโอเค
รักทั้งคู่รักพวกคุณเหมือนกันนะครับ Hi from Vietnam Hello เวียดนาม
เขาจะพาไปร้าน อะไรนะชีวิตธรรมดา
เออเป็นร้าน
ฟิวชั่น
ฟิวชั่น
Nice to meet you everyone.
แต่มันก็จะมีกาแฟมีขนมเราก็จะอยู่ได้ยาวๆ
Thank you for follow me.
หรือว่ายังไง
Uh, now I'm uh, at uh,
น่ากลัวจัง
Chiang Rai.
เออกำลังไป
You know Chiang Rai in Thailand, the north
ร้านนั้นแหละ ทุกคนถอดใจจากน้ำเงี้ยว
in Thailand. Very, very beautiful.
นั่นแหละไปชีวิตธรรมดานั่นแหละ
เออคงจะได้นั่ง
โอ เค
If you uh, come to Thailand,
อืม
go to Chiang Rai.
อือบอละบอกินบอกิน
Now I'm uh, very hungry,
ทุกคนไม่ใช่ไปร้านชีวิตธรรมดาเนี่ย
hungry.
โอเคเจ้าละปะกันเจ้า
พี่คือไอดอลของผมขอบคุณมากนะครับ
ถ้าจะมากับโทรมาเนาะ
พวกเราทุกคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนี่เรามีพี่แม็กกี้มาด้วยนะ
ได้จ้า บ๊ายบายค่ะ
เออเดี๋ยวเราจะลอง พี่แม็กกี้ก็มามาร่วมวิ่งเก็บขยะกับเราในครั้งนี้นะครับ
แม่พี่มิวอยู่สุมา
อาจจะทำเวลากันไปได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้วิ่งแบบ
มาสิ
ไม่บอกว่าถ้าจะแวะมาโทรมา
แข่งขันนะครับ แต่ว่าเน้น
เจ็ดนาที
ตอนนี้นั่งกินนั่งอยู่ร้านลาบ
เน้นเก็บขยะนะฮะ
อ๋อ
ซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดที่ขยะน้อยมากนะครับอืม
นอน แม่ดูรูปน้องเขาเพิ่งส่งมาสวยเชียว
อย่าลืมทานของหวานหาของหวานทานนะคะ Love Thailand from Vietnam.
เนาะแล้วเราก็
Thank you.
Love you too Vietnam.
You should to come here and visit visit Phayao.
Someday I hope I hope someday someday we go there we go to Vietnam.
We go there. Yes.
Hello, I'm from Cambodia.
ไม่ใช่ด้านนอกก็ฝนตก
Miss you Cambodia.
<laughs>
You do you remember Sun, my guitarist?
นี่ตามตามนะ
อืม
You know Cambodia?
Yeah, I know.
Yeah. <laughs>
น่ารัก
นิชาพูดอีกเยอะๆนะคะ
เยอะเยอะ
ฟังเพลงฟังเพลงร้องเพลงนั้นให้ฟังหน่อย
เพลงอะไร
ต้องเพลงเมื่อวานที่เปิดให้ฟังชื่อเพลงอะไรนะ
วอเอเอ
วอเอขอฟังเพลงวอเอเอหน่อยครับ
ร้องไม่เป็น
ที่เขาที่รุ่นพี่แทงรุ่นน้องหรืออะไรนั่นเหรอเด็ก
เอ้าแม่ใช่ค่ะ
ใช่เพลงอันนี้ไหมแม่แม่ดูข่าวเป็นข่าวมา
โอเคครับทุกคนผมไปหาอะไรทานก่อนนะครับ หิวมากๆแล้ว อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็อย่าลืมจังหวัดพะเยา อย่าลืมจังหวัดเชียงรายนะครับ มาเที่ยวกันเยอะๆอุดหนุนคนไทยด้วยกันเองนะครับ เนี่ยผมคุ้มมากเลยนะครับ เรามีแบรนด์ของต่างประเทศที่สวยงามเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่เราก็ต้องอย่าลืมนะ อย่าลืมอุดหนุนแบรนด์ไทยด้วยกันเอง อย่าลืมอุดหนุนผ้าพื้นเมือง อย่าลืมอุดหนุนเอ่อ
กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋านะครับ มีหลายอย่างนะครับที่สวยงามแล้วก็เป็น handmade ด้วยนะครับ หาไม่ได้จากที่ไหนในโลกนี้นะครับ
ใช่แล้วก็เมืองไทยมีพี่เคโลนะคะที่ยังโสดอยู่
นี่นะครับพี่เคโลก็ยังโสดอยู่นะครับอืม
พี่เมย์ก็ยังโสด
พี่เมย์ด้วยนะครับก็ยังโสดอยู่นะครับ
พี่เมย์ก็ยังโสด
ต้องตาด้วยค่ะต้องตา
ผู้จัดการผมนะครับ โสดทำงานเก่งนะครับ เป็นคนดีนะครับ แล้วก็แต่งตัวจี๊ดจ๊าดด้วย ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีแฟนผมแนะนำเลยนะครับกับผู้จัดการคนนี้นะครับ
อ่า ผู้จัดการนิชาก็เหมือนกันนะ
ครับ
ส่งเรซูเม่มาเลย
ใช่ครับ ครับ
อุ้ย
อย่าพิจารณาเงินเดือนให้
ไม่จำเป็นต้องรวยนะครับ ผู้จัดการผมจะดูแลคุณเองนะครับ
มาค่ะขอเป็นคนดี
ครับผมขอแค่เป็นคนดีและแบบมีรักที่
มันคง
ดีนะครับอืมขอให้
เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ติดต่อเข้ามาสามารถ
เดี๋ยวพี่
direct เข้ามาได้นะครับที่ Instagram ของเมย์นลินทร์นะครับ โอเคครับอันนี้จริงจังนะครับจริงจังผม
เอ้ย
จริงจังมากนะครับนอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเรื่องของความรักของผู้จัดการผมผมจริงจังไม่แพ้กันนะครับขอให้ direct กันเข้ามานะครับ พี่ณิชาโสดไหม เอาแล้ว อันนี้เราไม่ไม่ไม่ เออผมคงจะตอบแทนน้องไม่ได้นะครับต้องให้น้องตอบเองนะครับอันนี้ ไอ จี ของผม
เป็นอะไร
นะครับ You are my inspiration to learn how to speak Thai. Thank you very much. โปรโมทพี่เมย์สุดตอนนี้ต้องโปรโมทแล้วนะครับ อืม
เขาเลขห้าแล้ว
ครับเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะครับอืม
บ้าบางคนยังพบรักตอนหกสิบเลย
โอเคครับทุกคน
ยังสี่สิบห้า
ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับแล้วก็
ไว้จะมาไลฟ์
ไว้จะมาไลฟ์ กันใหม่นะครับอย่าลืมนะ
ให้ใหม่ ครั้งหน้าเราไปที่
ช่วยกันเที่ยวในเมืองไทยนะครับช่วยกันอุดหนุนคนไทยด้วยกัน
เอ่อ ชวนชวนครั้งหน้าเราไปที่ชลบุรีนะ
ใช่ใช่ครับครั้งหน้าเราจะไปวิ่งเก็บขยะ
ยังไม่สรุปวันยังไม่สรุปวัน
ที่ชลบุรีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งวันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
ยังไม่สรุปวัน ใช่
ครั้งแรกที่หนองคายก็ดีมากนะครับ
ใช่สวยมากที่
แล้วก็มาที่พะเยา
ทุกครั้งที่เราวิ่งเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกซึ่งเป็นสิ่งที่หนูชอบมาก
ครับ Love you from Malaysia
Thank you so much.
โอเคนะครับ ทุกคน See you again. Bye bye.
บ๊ายบาย
ออกยังไงฮะ
อ๋อ
ผมผมไม่ได้ไลฟ์นาน